คุณคงรู้จัก Jurassic Park แต่คุณอาจจะยังไม่รู้จักสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล Jurassic Park วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลของ Jurassic Park กันครับ Jurassic Park เป็นภาพยนตร์แนวผจญภัยวิทยาศาสตร์ ออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ในชื่อ Jurassic Park กำกับโดย Steven Spielberg โดยการดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันของ Michael Crichton โดยเป็นเรื่องราวของจอห์นแฮมมอนด์นักธุรกิจและมหาเศรษฐี กับทีมนักวิทยาศาสตร์ทางพันธุกรรม ที่ได้สร้างสวนสัตว์ป่าที่มีไดโนเสาร์ซึ่งสูญพันธุ์ไปหลายล้านปีแล้ว ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง บนพื้นที่โรงงานไฟฟ้าร้าง และได้เปิดให้มีการเยี่ยมชม วันนี้ต้องเล่าจะพาทุกคนไปพบกับ สิบ ไดโนเสาร์ที่ทรงพลังในจักรวาลของ Jurassic Park กันครับ อันดับที่ สิบ อัลโลซอรัส อัลโลซอรัสเป็นไดโนเสาร์นักล่าสองเท้า ว่ากันว่ามันคือไทแรนโนซอรัสเล็กรุ่นเล็ก ที่มีขนาดความยาวประมาณ แปดจุดห้า เมตร สูงประมาณ สาม เมตร มีน้ำหนักประมาณ สอง ตัน หัวของอัลโลซอรัสจะมีปุ่มเขาขนาดเล็กเหมือนดวงตา ขากรรไกรอ้ากว้างได้ถึง เก้าสิบสอง องศา พร้อมด้วยฟันที่มีลักษณะเป็นใบเลื่อยเรียงรายอยู่ กระโหลกของมันสามารถรับแรงกระแทกได้มาก และเมื่อมันล่าเหยื่อ มันจะใช้หัวฟาดลงบนตัวเหยื่อ คล้ายค้อนที่ตอกลงบนที่ไม้ อันดับที่ เก้า ไดโนนิครัส ไดโนนิครัส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อ อยู่ในสายพันธุ์เดียวกับแรปเตอร์ ที่ฉลาดและว่องไว มีขนปกคลุมร่างกาย และปีกที่ดูคล้ายนก มีความยาวลำตัวประมาณ สองถึงห้า เมตร หนักประมาณ เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ชอบอยู่กันเป็นฝูง และออกล่าเหยื่อเป็นกลุ่ม อาวุธของพวกมันคือเล็บเท้าอันแหลมคม เหมือนใบมีดที่สามารถพับเก็บได้ และฟันที่คมกริบ และมีนิสัยหวงลูก อันดับที่ แปด เวโรซีแรปเตอร์ เวโรซีแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อในกลุ่มโดมิโอซอร์ หรือแรปเตอร์ เป็นไดโนเสาร์ที่เดินสองเท้า มีผิวหนังคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลาน ว่องไว และมีความเฉลียวฉลาด เป็นจ่าฝูงของเหล่าแรปเตอร์ เวซีโรแรปเตอร์ ออกล่าเหยื่อเป็นกลุ่มคล้ายหมาป่า มีอาวุธคือเล็บเท้าที่แหลมคม และฟันที่คมกริบเหมือนใบมีด เป็นไดโนเสาร์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกในช่วงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบสาม ล้านปีก่อน ในยุคครีเทเชียส โดยมีลักษณะเด่นจะมีแถบเป็นแนวยาวที่หลังเป็นสีน้ำเงิน จึงถูกเรียกว่าบลู และเป็นไดโนเสาร์ที่พระเอกนำมาเลี้ยง และฝึกฝนตั้งแต่เล็กจนสามารถบังคับมันได้ อันดับที่ เจ็ด ไดโลโฟซอรัส ไดโลโฟซอรัส เจ้ากิ้งก่าหงอน เป็นหนึ่งในสายพันธุ์ไดโนเสาร์ที่อันตรายที่สุด ซึ่งมันมีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านปีก่อน มีความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร มีฟันหน้าอันแหลมคม ส่วนหงอนบนหัวมีเอาไว้สำหรับเรียกตัวเมีย เวลาผสมพันธุ์ ปรากฏตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park โดยเจ้าไดโลโฟซอรัส สามารถกางแผงคอออกและพ่นพิษออกจากปากได้ ไดโลโฟซอรัส ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ที่ดุร้ายและน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก อันดับที่ หก นาซูโตซอราทอป นาซูโตซอราทอปเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์กินพืชที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับไทรเซราทอปเจ้านาซูโตซอราทอปจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า และมีขาที่สั้นกว่า มีเขาที่ยื่นออกมาจากกระดูกที่อยู่บริเวณหัว มีอุปนิสัยที่ดุและก้าวร้าว และมันได้รับฉายาว่าเป็นรถถังดึกดำบรรพ์ อันดับที่ ห้า เทอริซิโนซอรัส เทอริซิโนซอรัสเป็นน้องใหม่ในแฟรนไชส์จูราสสิก เทอริซิโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ประหลาดมากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาก่อน โดยมันเป็นสัตว์ที่เดินสองขา มีกรงเล็บยาวกว่า เจ็ดสิบ เซนติเมตร แข็งแรง และมีขนปกคลุมร่างกาย และดูคล้ายนก มีความสูงประมาณ หก เมตร มีความว่องไว โดยสันนิษฐานว่า เทอริซิโนซอรัส น่าจะมาจากสายพันธุ์เดียวกับ ทีเร็กซ์ แต่ความน่าประหลาดของมันคือ มันเป็นไดโนเสาร์ที่กินพืช แต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันกินเนื้อ อันดับที่ สี่ ไทแรนโนซอรัสเล็ก ไทแรนโนซอรัสเล็ก หรือ ทีเร็กซ์ เป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของแฟรนไชส์ Jurassic Park ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นจากนักวิจัย เอายีนต้นแบบของมันมาพัฒนา และโคลนไดโนเสาร์ดุร้ายตัวนี้ขึ้นมา และมันเป็นรองแค่อินโดไมนัสเล็ก ที่ถูกพัฒนาให้ดุร้ายและฉลาดมากยิ่งขึ้น ไทแรนโนซอรัสเล็กเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่เดินสองขา มีกระโหลกศีรษะที่ใหญ่ มีหางยาวเพื่อสร้างความสมดุล ขาหลังใหญ่และทรงพลัง ขาหน้าเล็ก มีกรงเล็บที่แหลมคม และเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งตัวหนึ่งในแฟรนไชส์จูราสสิกที่ไม่มีใครหยุดยั้งมันได้ อันดับที่ สาม เควสไซโคแอตลาส เควสไซโคแอตลาสเป็นไดโนเสาร์บินได้ขนาดมหึมา มีหัวและจงอยที่ใหญ่ โดยสันนิษฐานว่ามันมีชีวิตอยู่บนโลกราว เจ็ดสิบ ล้านปีก่อน โดยปีกทั้งสองข้างกว้างประมาณ สิบสอง เมตร และมันโฉบลงมาจากท้องฟ้าเพื่อทำลายเครื่องบินในภาคโดมิเนียน เควสไซโคแอตลาสเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ในโลกจูราสสิกที่ยังไม่เคยปรากฏตัวมาก่อน เป็นสายพันธุ์กลุ่มเทอโรซอร์สกุลใหม่ที่มีขนาดใหญ่ กินเนื้อเป็นอาหาร เช่น กิ้งก่าหรือลูกไดโนเสาร์ มีความดุร้ายและชอบอยู่กันเป็นฝูง อันดับที่ สอง กีตาโนโตซอรัส กีตาโนโตซอรัส หนึ่งในสามสายพันธุ์ไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุด มันได้รับฉายาว่าจิ้งจกยักษ์ ลักษณะภายนอกของมันคล้ายไทแรนโนซอรัสเล็ก แต่ยาวกว่า มีกระดูกจมูกที่ขรุขระ มียอดแหลมเหมือนเขา ลำคอแข็งแรง และความยาวหัวถึงหางประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เมตร น้ำหนักประมาณ สิบสี่ ตัน มันเป็นสัตว์เลือดอุ่นที่ผสมกันระหว่างสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลื้อยคลาน เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว เพื่อขย้ำเหยื่อ มีการกัดที่ทรงพลัง และถูกขนานนามว่าเป็นนักล่าที่ทรงพลังที่สุดที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร อันดับที่หนึ่ง โมซาซอรัส โมซาซอรัสเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลผู้หิวกระหายที่ใหญ่กว่าเมกาโลดอนและมีความดุร้ายเต็มสูบกับในฉากหนึ่งที่โผล่ขึ้นจากท้องทะเลกัดกระชากเรือประมงให้หายวับไปในพริบตาซึ่งมันเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยปรากฏมาแล้วใน Jurassic World ก่อนหน้านี้ความน่ากลัวของมันคือฟันที่แหลมคมและปากอันกว้างใหญ่อย่างเหลือเชื่อที่สามารถเขมือบเรือได้ทั้งลำและมันอันตรายที่สุดในท้องทะเลรวมถึงมันสามารถกินอินโดไมนัสเล็กได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ
เรื่องราวของไดโนเสาร์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลของ Jurassic Park
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อ